ตื้นๆอ่ะพี่
บ้าที่โคลน
ที่มันลึกอ่ะนะ
ต้องเป็นน้ำไหล
เนี่ย
น้ำไหลไฟจะดับ
โอ้โห ยัดเยียด สีเหมือนอาหารปลาเลย
ไอ้เหี้ยกี้ลงไปแม่งปลาตัวใหญ่กัดหัวนมไอ้สัส
<laughs> ก็ใช่เมล็ดมันเท่าอาหารปลา
สีขุ่นๆไปอย่าไปจับปลาจะ
เสียวเลย
ฮะ
ต้มน้ำที่ไหนดิ
น้ำไม่มีดิ
มีขนม
มีขนมไหม
ที่เราสู้ของเราเข้าไปนี่จบเลย
โอ้
โอ้
โอ้ยมันระดับมหาอภิมหาโลก
เขาบอกว่านี่สวยที่สุดของเขาแล้ว
นะ เดี๋ยวไปดู
นี่ เห็นไหมเนี่ย
โอ้โหบ้านจะยิ้มดีกว่าเยอะ
มันอาจจะมีช่วงของมันไงแต่ว่าเราอาจจะมาแบบ ไม่ถูกช่วง
ขนม
โอ้โห
แพะด้วย
โอ้โห
แน่แน่แน่เอาออกแนวเพลิน
นี่อะไรที่สวย